สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสพรกำเนิด คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐริกา สีมารักษ์ คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริสา อังกศรีคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายฐากูร วงศพัทธิ์อยู่คณะการจัดการสาขานิเทศศาสตร์
สวัสดีครับผมนายณัฐภูมิ แฝงชัยภูมิ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาการจัดการอุตสาหกรรม
คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรที่ทำให้เรากินด้วยตาก่อนเสมอ คำตอบคือศิลปะการจัดจานอาหาร การจัดจานไม่ได้เพิ่งมาฮิตแต่มีรากฐานมาจากสังคมชั้นสูง เพื่อแสดงฐานะและความประณีตในงานจัดเลี้ยงตั้งแต่อดีตจนกระทั่งศตวรรษที่ สิบเก้า โรงแรมและภัตตาคารจึงเริ่มให้ความสำคัญอย่างจริงจัง ในบริบทของไทยเราก็มีศิลปะการจัดสำรับข้าวแช่และการแกะสลักผัก ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งสะท้อนถึงความพิถีพิถันและรสนิยม ในยุคปัจจุบันการจัดจานยิ่งสำคัญเพราะมันคือเครื่องมือการตลาดที่ทรงพลัง หนึ่ง มันช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร ทันทีที่เราเห็นภาพสวยๆ สอง มันเพิ่มมูลค่าให้กับเมนูทำให้เราพร้อมจ่ายเพื่อประสบการณ์ที่พรีเมียม สาม และมันคือการสื่อสารแบรนด์ที่ชัดเจนที่สุดบนโซเชียลมีเดีย สไตล์การจัดจานคือลายเซ็นของเชฟและร้านอาหาร
หลักการและองค์ประกอบนะคะ การจัดจานที่ดีมีหลักการทางศิลปะที่ต้องเข้าใจ หลักการเหล่านี้จะเปลี่ยนจานอาหารจากธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะค่ะ เรามีเจ็ดหลักการหลักที่เชฟมืออาชีพใช้นะคะ หนึ่ง ความสมดุล ต้องสมดุลทั้งเชิงภาพ ไม่ให้ส่วนประกอบกองอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง และสมดุลเชิงรสชาติค่ะ สอง ความตัดกัน นี่คือหัวใจสำคัญ ใช้สีสันที่ตัดกัน เช่น สีส้มของปลาแซลมอน กับสีเขียวสดของซอส หรือความตัดกันของพื้นผิว เช่น กรอบ นุ่ม ชุ่ม เพื่อสร้างมิติค่ะ สาม จุดโฟกัส ทุกจานต้องมีพระเอกที่ดึงดูดสายตา เช่น ชิ้นเนื้อหรืออาหารหลัก วางไว้ตรงกลาง หรือตามกฎสามส่วนค่ะ สี่นะคะ สัดส่วนและขนาด ปริมาณอาหารต้องสัมผัสกับขนาดจานไม่เยอะไปจนแน่นหรือน้อยไปจนดูโล่งค่ะ ห้านะคะ ความกลมกลืน ทุกองค์ประกอบในจานต้องเข้ากันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ สี หรือกลิ่น หก พื้นที่ว่างจงอย่าเติมเต็มจนจาน นอกจากนี้อย่าลืมองค์ประกอบสำคัญอื่นๆ เช่น ภาชนะที่ต้องส่งเสริมอาหาร รูปทรงที่น่าสนใจ ที่ต้องกินและมีความหมายค่ะ
เทคนิคและรูปแบบ การจัดจานมีเทคนิคและสไตล์ที่หลากหลายให้เลือกใช้ขึ้นอยู่กับเมนูและคอนเซ็ปต์ของร้าน ขั้นตอนพื้นฐานมักจะเริ่มจากการอุ่นจานสำหรับอาหารจานร้อนวางจุดโฟกัสก่อน จากนั้นจึงเพิ่มซอสอย่างมีศิลปะด้วยเทคนิคต่างๆ และตามด้วยเครื่องเคียงสุดท้ายคือการเช็ดทำความสะอาดขอบจานก่อนเสิร์ฟ เทคนิคที่น่าสนใจมี สี่ เทคนิคค่ะ หนึ่ง การซ้อนทับ ใช้แหวนมนหรือการเรียงช้อนเพื่อเพิ่มความสูงของเพื่อเพิ่มความสูงและมิติ สอง การปาดซอส ใช้ช้อนปาดเป็นเส้นโค้งเพื่อเพื่อสร้างความเคลื่อนไหวบนจาน สาม การแต้มซอส แต้มเป็นจุดเล็กๆ เพื่อเพิ่มลวดลายและสีสัน สี่ โรยหรือบดถั่วเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ ส่วนส่วนสไตล์การจัดจานแบ่งเป็นหลักๆ มี สาม หลักค่ะ เช่น เน้นความเรียบร้อยและมีระเบียบแผน สอง เน้นความสร้างสรรค์ผสมมาตรและใช้พื้นที่ว่างเยอะ สาม เน้นความเป็นธรรมชาติ ใช้วัสดุอบอุ่นเหมาะกับสไตล์ร้านค่ะ
ประโยชน์และการวัดผล การจัดจานที่ดีสร้างผลกระทบที่ได้ผลได้จริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดี ในระดับบุคคล มันช่วยพัฒนาทักษะด้านศิลปะ และเพิ่มความภาคภูมิใจในผลงานและยังเสริมทักษะอาชีพได้ เชฟมีโอกาสก้าวหน้าในร้านอาหารระดับสูง ในเชิงธุรกิจผลกระทบยิ่งชัดเจน การนำเสนอที่โดดเด่นทำให้ร้านเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และเพิ่มช่องทางการตลาดแบบภาพผ่านการแชร์บนโซเชียลมีเดียของลูกค้า ซึ่งถือเป็นโฆษณาพรีเมียมที่ทรงพลังที่สุด นอกจากนั้นการจัดจานที่สวยงามยังทำให้ลูกค้ายินดีและจะจ่ายเพิ่มสำหรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม จากการทดลองสมมติ เราพบว่าจานที่จัดสวยงามได้คะแนนความพึงพอใจสูงมากกว่ามีลูกค้าถึง เจ็ดสิบสอง ที่พร้อมจะแชร์ลงโซเชียลเทียบกับจานธรรมดาแค่ สิบแปด เท่านั้น นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าการลงทุนในการจัดจานที่ส่งผลโดยตรงต่อรายได้ อย่างไรก็ตามต้องคำนึงความเสี่ยงเช่น หากจัดจานสวยเกินรสชาติ อาจสร้างความผิดหวังที่ไม่ที่ไม่เหมาะสมและต้องจัดการกับต้นทุนและเวลาที่เพิ่มขึ้นในการเตรียมงานด้วย
สรุปและข้อเสนอแนะ สรุปแล้วการจัดจานอาหารคือทักษะสำคัญที่ผสมผสานทั้งศิลปะโภชนาการและการบริการเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว หลักการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสมดุลสีหรือความสะอาดล้วนมีผลต่อการรับรู้และประสบการณ์ของลูกค้า เรามีข้อเสนอแนะที่อยากฝากไว้สำหรับทุกภาคส่วนสำหรับสถาบันการศึกษาควรเพิ่มกิจกรรมเชิงปฏิบัติเช่นเวิร์กช็อปและหน่วยกิตภาคปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะนี้อย่างเข้มข้นสำหรับผู้ประกอบการทางร้านอาหาร ควรลงทุนในการฝึกอบรมพนักงานเรื่องพื้นฐานการจัดจานและการเลือกใช้ภาชนะที่ส่งเสริมคอนเซปต์เมนูอย่างเหมาะสมสำหรับเชฟและนักพัฒนาเมนูต้องเน้นย้ำถึงหลักการที่ว่า garnish ต้องได้กินและเข้ากันได้จริง และต้องคำนึงถึงความสมดุลของรสชาติควบคู่ไปกับการนำเสนอ สุดท้ายการจัดจานคือการให้เกียรติวัตถุดิบและการให้เกียรติลูกค้า และการยกระดับอาชีพดังนั้นการลงทุนในทักษะนี้ คือการลงทุนในอนาคตของธุรกิจอาหารอย่างแท้จริง